ครับสวัสดีจาก KD Project Racing วันนี้เราทำคลิปมาลงใน Shopee เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าในการสั่งซื้อสินค้าว่าเรามีสินค้าจริงมีสต็อกจริงนะครับว่าส่งจริงวันหนึ่งจำนวนเราส่งเท่าไหร่นะครับก็เรามาดูคร่าวๆกันตรงนี้เลยนะครับก็รายละเอียดร้านก็คือเป็นอาคาร 5 ห้องนะครับก็คือสินค้าที่เรามีเราก็จะมีส่วนใหญ่เราจะมีสต็อกซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าเราเป็นการขายสินค้าออนไลน์ส่วนใหญ่เราจะสต็อกอันนี้จะเป็นโช้ค Öhlins ส่วนหนึ่งที่อยู่ชั้นล่างนะครับส่วนชั้นบนเราก็จะมีโช้ค Öhlins ที่สต็อกอยู่หลายหลากหลายรุ่นนะครับก็รวมถึงนี่โช้ค Profender ที่เราสต็อกไว้ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับว่าเราไม่มีส่งสินค้านะครับแต่มันจะมีบางช่วงจังหวะที่สินค้ามันขาดตอนคือขาดส่งมานะครับอาจจะรอวันหรือ2วันนะครับแต่จะเป็นส่วนน้อยส่วนใหญ่เราจะมีสต็อกก็สินค้าให้ลูกค้าได้ การันตีความแน่นอนว่าสินค้าเรามีพร้อมส่งให้กับลูกค้าทุกชนิดที่เราลงขายนะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงว่า เราจะไม่มีส่งหรือเราจะโกงลูกค้านะครับเราจะไม่มีอาการแบบนั้นนะครับก็ เราดูคร่าวๆเอาก็คือบรรยากาศที่ร้านคร่าวๆเอา เราก็จะมีแพ็คของส่งจัดส่งอยู่เราส่งของทุกวันนะครับสินค้าเราจะมีสต็อกทุกวันก็ดูบรรยากาศคร่าวๆว่าสินค้าเรามีอะไรนะครับ ลูกค้ามั่นใจกับ การบริการของ KD Project ได้เลยนะครับเรื่องเกี่ยวกับการส่งสินค้านะครับถ้าเรามีสินค้าเราส่งทันทีนะครับวันหนึ่งเราจะส่งวันละ4รอบนะครับวันละ4รอบเพราะว่า ช็อปของโกดัง Drop Off ของ Shopee อยู่ไม่ไกลกับบริษัทของเรานะครับเราจึงสามารถส่งได้เร็วและด่วนนะครับ ส่วนที่ลูกค้าไล่รับช้าเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับปลายทางเพราะว่า 100% เลยปลายทางจะส่งของช้าอาจจะติดขัดเรื่องต่างๆอันนี้เราไม่รู้ว่าปลายทางถนนเป็นไงอะไรเป็นยังไงนะครับก็ลูกค้าใจเย็นๆหนึ่งเราตามให้ตลอดนะครับแต่สินค้าเราจะส่งทุกวันเราจะไม่มีค้างส่งถ้าเรามีสต็อกของนะครับก็ การทำคลิปวิดีโอนี้คือมันเป็นการ สร้างความมั่นใจให้ลูกค้าในการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์นะครับสินค้าเรามีการรับประกันจากทางโรงงานและจากตัวบริษัทของผมเองนะครับเราก็จากสินค้าเราจะรับประกัน สินค้าทุกตัวมีปัญหาอะไรพูดแชทตอบแชทมาได้นะครับอย่าไปลบดาวผมนะครับเราคุยกันได้ถ้าสินค้าเรามีปัญหานะครับถ้าเป็นลูกค้าผมประจำปกติเขาจะรู้อยู่แล้วว่าเราบริการลูกค้าตรงนี้ได้ 100% นะครับไม่ต้องห่วง เรามีสินค้า สต็อกไว้สำหรับเคลมลูกค้าอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงเราจะไม่มีข้ออ้างใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุหรือผิดเงื่อนไขของบริษัทนะครับก็ ลูกค้าท่านใดก็สนใจก็ แวะเวียนเข้าไปใน Shopee ได้ เพราะว่าสินค้าจริง ๆ สินค้าที่ร้านเรามีประมาณสัก 8,000 ถึง 9,000 item แต่เราลงไปแค่1,000หรือ 2,000 อย่างเท่านั้นนะครับ ถ้าสินค้าลูกค้าตัวไหนถ้าลูกค้าต้องการลูกค้าลองแชทมาถามนะครับ เราจะทำลิงก์ให้ นะครับเผื่อ ลูกค้าหาไม่เจอใน Shopee นะครับ ก็ส่วนใหญ่เราก็จะมีสต็อกเท่าที่เห็นบรรยากาศนะครับ ก็ยังไงก็วันนี้ผมทำคลิปให้ลูกค้าดูลูกค้าได้สบายใจได้ว่าร้าน KD Project Racing มีของจริงมีจริงนะครับ มีของจริงมีของส่งจริง เราไม่คุยเราไม่ โกงลูกค้า เอาพูดถึงไม่โกงลูกค้าดีกว่านะครับ ก็วันนี้ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ จาก KD Project Racing ครับ สวัสดีครับ